สวัสดีค่ะ ท่านข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News และดิฉันชยารมศิวกุล PEA Mini Marathon 2022 ออกสตาร์ทเส้นทางแรกแล้วที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสำนักงานใหญ่ ไปยังจุดกลับตัวสนามกอล์ฟนอร์ทพาร์ค ซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นการจัดเนื่องในวันคล้ายวันครบรอบปีที่ 62 วันที่ 28 กันยายน 2565 ค่ะ
นายสุภชัยเอกอุ่นผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันเดินวิ่ง PEA Mini Marathon 2022 ครั้งที่ 11 โดยได้รับเกียรติจากนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร คณะกรรมการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย และนักกีฬาทีมวอลเลย์บอลหญิงสังกัดทีม PEA คณะผู้บริหารและพนักงาน แมสคอตน้องวัตต์ดี รวมทั้งนักวิ่งปอดเหล็กประมาณ 3,000 คน ทั้งประเภทเดินวิ่งมินิมาราธอนระยะทาง 10.5 กิโลเมตร และเดินวิ่ง Fun Run ระยะทาง 5 กิโลเมตร ร่วมในพิธีเปิดงาน ณ บริเวณจุดสตาร์ทในเส้นทางแรกที่หน้าอาคาร 3 การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสำนักงานใหญ่
3 เอา 4 5 6 7
นักวิ่งรวมพลกันตั้งแต่เช้าตรู่หลังได้ยืดเส้นยืดสายวอร์มร่างกายเป็นที่เรียบร้อยจนกระทั่งเวลา 5 นาฬิกาเข้าสู่พิธีเปิดการแข่งขันผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์และเป้าหมายของการจัดงานแข่งขันเดินวิ่งมินิมาราธอน 2022 ว่าจัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสวันคล้ายวันครบรอบ 62 ปีของ PEA ซึ่งตรงกับวันที่ 28 กันยายน 2565นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมให้พนักงาน PEA และประชาชนหันมาวิ่งออกกำลังกายเพื่อสุขภาพอนามัยที่ดีตลอดจนเป็นกิจกรรมที่จะช่วยเสริมสร้างความรักความสามัคคีระหว่างพนักงาน PEA กับพี่น้องประชาชนสำหรับเหรียญรางวัลในการแข่งขันแบ่งเป็นเหรียญทองจำนวน 1,000 เหรียญสำหรับระยะทาง 10.5 กิโลเมตร 1,000 คนแรกและเหรียญเงิน 2,000 เหรียญสำหรับระยะทาง 5 กิโลเมตรรวมถึง 10.5 กิโลเมตรคนที่ 1,001 ขึ้นไปและถ้วยรางวัลสำหรับผู้เข้าแข่งขันที่เข้าเส้นชัยในเวลาที่ดีที่สุดในแต่ละรุ่นส่วนรายได้จากการจัดงานหลังหักค่าใช้จ่ายแล้ว PEA ได้มอบให้แก่สถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านเฟื่องฟ้า โอกาสนี้ผู้ว่าการ PEA ได้นำผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและคณะผู้บริหาร PEA ร่วมกันปลูกไม้ยืนต้น ได้แก่ต้นสีตรัง ต้นประดู่ และต้นกัลปพฤกษ์เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวลดโลกร้อน และสร้างความร่มรื่นเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจให้แก่พนักงาน PEA ภายในสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสำนักงานใหญ่อีกด้วย
กิจกรรม PEA Mini Marathon 2022 เส้นทางวิ่งถัดไปจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 6 พฤศจิกายน 2565 ในพื้นที่ภาคเหนือ ภายใต้ชื่องานวิ่งเหนือม่วนใจณห้วยตึงเท่าจังหวัดเชียงใหม่ บรรดานักวิ่งปอดเหล็กที่สนใจ สามารถสมัครออนไลน์ได้ที่ www.peaminimarathon.com ค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ทาง PEA News สำหรับวันนี้ดิฉันชยารมศิวกุล ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ